งานลอยกระทงรอบโบสถ์ที่สร้างอยู่บนเนินเขาในเขตพื้นที่อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งนอกจากจะแปลกจากปกติทั่วไปที่ลอยกันตามแม่น้ำลำคลองแล้ว ยังเป็นการลอยกระทงที่เปลี่ยนบรรยากาศ สร้างสีสันอย่างสวยงาม รวมทั้งยังสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมความสวยงาม และทำให้มีผู้สนใจมาลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคากันมากยิ่งขึ้น เมื่อวันที่ 10 พฤศจิกายน 2562 เวลาประมาณ 21 นาฬิกา ผู้สื่อข่าวรายงานว่างานประเพณีลอยกระทงรอบโบสถ์ของวัดบรรพตารามหรือวัดใต้ ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลซับสมอทอด อำเภอบึงสามพัน จังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นการจัดงานประเพณีลอยกระทงที่แปลกไม่เหมือนที่ใด ได้เริ่มขึ้นแล้วในวันนี้เป็นคืนแรก โดยที่ทางวัดได้จัดให้มีการลอยกระทงกันรอบพระอุโบสถที่สร้างอยู่บนเนินเขา ซึ่งนอกจากจะแปลกและเป็นการสร้างสีสันให้สวยงามตื่นตาตื่นใจแล้ว ยังสามารถดึงดูดให้นักท่องเที่ยวให้มาเที่ยวชมความสวยงาม และทำให้มีผู้สนใจเดินทางมาลอยกระทงเพื่อชมความสวยงามกันมากยิ่งขึ้นครับ โดยการจัดงานประเพณีลอยกระทงที่วัดบรรพตารามหรือวัดใต้ในปีนี้ นอกจากจัดให้มีการประกวดหนูน้อยนพมาศอย่างยิ่งใหญ่มโหฬารตระการตาแล้ว ยังจัดให้มีการแสดงรำวงแบบย้อนยุคเหมือนในอดีต เพื่อเป็นการสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีอันดีงามให้คงอยู่ต่อไป ซึ่งในการลอยกระทงรอบพระอุโบสถนี้ นอกจากจะเป็นการช่วยลดมลภาวะสิ่งแวดล้อมไม่ทำให้แม่น้ำลำคลองเน่าเสียแล้ว อย่างง่ายต่อการเก็บทำลาย รวมทั้งยังเป็นที่ชื่นชอบ สร้างสีสันไม่แพ้การลอยกระทงในแม่น้ำลำคลองอีกด้วยครับ
ครั้งที่สาม ยกสังฆทาน เมื่อตายจากโลกนี้ย่อมไปสู่สุคติ เอายกสังฆทานขึ้น มานี้ ติจีวรานิ ปฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ยาก็คือปรโลก ทรัพย์สมบัติที่เราใช้พาเราไปสู่โลกหน้า เกิดในชาติใหม่ ก็เกิดมาแล้วจะทำความดีก็ทำยากนะ ถ้าหากว่าคน แต่ว่าคนเรานี้บางทีบางครั้งผู้อยู่ในเหตุการณ์อันตรายแก่เรา แต่ถ้าหากว่าคนเราบุญไม่มี